สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ นักเรียนก็ได้ดูคลิปวิดีโอกันไปแล้วใช่ไหมคะเอาทีนี้มาฟังคุณครูตาพูดเกี่ยวกับ การแต่งกายด้วยตนเองและขั้นตอนการแต่งกายด้วยตัวเราเองนะคะว่าการแต่งกายด้วยตนเองนะคะ จะทำให้เรานะคะเป็นเด็กที่มีวินัยมีความรับผิดชอบนะคะ เป็นการพึ่งพาตนเองได้นะคะช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้นะคะถ้านักเรียนอาบน้ำแปรงฟันเองล้างหน้าเองนะคะ นี้ดีมากเลยนะคะเป็นการที่ช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองเราได้มากเลยนะคะแต่ถ้านักเรียนนะคะอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าอะไรเสร็จนะคะให้นักเรียนนะคะเช็ดตัวและผมไม่แห้งหลังอาบน้ำทุกครั้งนะคะ ต่อมานะคะนักเรียนมาดูในหน้าที่ห้าสิบเอ็ดกันนะคะนี่คือวิธีการแต่งกายด้วยตนเองนะคะจะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ นักเรียนอ่านเลยนะคะในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะให้นักเรียนสวมใส่ชุดชั้นในนะคะให้เรียบร้อยนี่คือการแต่งกายในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ส่วนขั้นตอนที่สองนะคะสวมเสื้อโดยไม่ดึงเสื้อแรงๆนะคะถ้ามีกระดุมนะคะติดกระดุมให้เรียบร้อยต่อมาขั้นตอนที่สามนะคะให้นักเรียนนะคะสวมกางเกงนะคะผู้ชายสวมกางเกงผู้หญิงก็สวมกางเกงได้ค่ะแต่ผู้ชายสวมกระโปรงไม่ได้นะคะส่วนผู้หญิงนะคะก็สวมกระโปรงนะคะถ้ามีซิปแล้วก็เราก็ต้องรูดซิปอย่างเบามือนะคะไม่รูดซิปแรงๆและก็ติดกระดุมให้เรียบร้อยนะคะ นี่คือขั้นตอนที่สามนะคะนักเรียนต่อมาในขั้นตอนที่สี่นะคะสำรวจความเรียบร้อยของตนเองนะคะถ้าออกไปนอกบ้านนะคะนักเรียนสวมรองเท้าก่อนนะคะ แล้วสำรวจความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะนี่คือวิธีการแต่งกายด้วยตนเองนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะไปทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ห้าสิบสามถึงห้าสิบ ห้าสิบห้านะคะในหน้าห้าสิบสามเนี่ยจะเป็นวิธีการแต่งกายด้วยตนเองให้นักเรียนทำนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งแบบตัวอย่างให้นักเรียนดูด้วยนะคะต่อมาเรามาดูในหน้าที่ห้าสิบสองกันนะคะนี่คือประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของการแต่งกายด้วยตนเองนะคะถ้านักเรียนแต่งกายด้วยตนเองนะคะนักเรียนจะเกิดความภาคภูมิใจนะคะเพราะว่าเราสามารถแต่งกายด้วยตัวเราเองได้นะคะฝึกนิสัยนะคะที่ดีในการช่วยเหลือตนเองมีความรับผิดชอบมีวินัยและมีความตรงต่อเวลาเป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองในการช่วยนักเรียนแต่งกายนะคะนี้นะคะที่คุณครูสอนมานะคะจะเป็นข้อสอบในปลายภาคเรียนเหมือนกันนะคะให้นักเรียนฝึกอ่านฝึกทำบ่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะส่งแบบฝึกหัดไปให้นักเรียนนะคะในหน้าที่ห้าสิบสามถึงห้าสิบห้านะคะ